สังคมสื่อมวลชนต้องการทราบก็คือท่านอลงกตเนี่ยท่านเคยมาศึกษาที่นี่ ยังไงหรือเปล่าครับ
คือถ้าถามว่าท่านอลงกตเคยมาไหมไอ้นี่เราตอบไม่ได้ เพราะว่าชื่อในทะเบียนไม่มีสร้างชื่ออลงกตไม่มีนะครับในระบบทะเบียนพอดีให้ทางเจ้าที่ได้สืบคนละไม่มีชื่อนี้
อ่าฮะ ครับ อืม
นะครับ
ส่วนอีกชื่อหนึ่งนะที่ชื่อชื่อเกรียงไกร
ชื่ออื่นก็ชื่อเกรียงไกรเกรียงไกรมีนะครับเกรียงไกรเพชรแก้วมี
อ่าฮะ ครับ เกรียงไกรเพชรแก้ว
ใช่มีครับ
อ่า
ก็ ท่านเรียนในระดับปวช ซึ่งปวชเราต้องเรียนสามปี
ครับ
ซึ่งตอนนั้น นักเรียนค่อนข้างเยอะนะประมาณห้าห้องที่ถามจากเพื่อนรุ่นรุ่นหรืออาจารย์เก่าๆเพราะว่าช่วงนั้นมาเยอะมาแทบทุกภาคมาเรียนที่นี่
อ่าฮะ
ที่รับที่ที่เกษตรบ้านตราด
ครับเกรียงไกรเพชรแก้วนี่เรียนจบตั้งสามปีสามปีแล้วเรียนจบหลักสูตรไหม
ครับ ที่ดูข้อมูลที่ผมมีเนาะ
ครับ
ข้อมูลที่มีที่สามารถหาได้เนี่ย ในเทอมสุดท้ายซึ่งปกติสามปีต้องเรียนหกเทอม ในเทอมสุดท้ายไม่มีเกรด นะข้อมูลที่ที่ที่สามารถตอบได้ตรงนี้ เทอมสุดท้ายเนี่ยเป็นเป็นว่างอยู่ไม่มีเกรด
แสดงว่าจบหลักสูตรหรือไม่จบหลักสูตรครับ
ครับ ถ้าไม่มีเกรดอย่างนี้นะครับตามหลักก็จะไม่จบ นะครับ
อืมเกรียงไกรเพชรแก้ว
ว่ามีมีเกรดแค่ห้าเทอม
มีเกรดห้าเทอม
ครับ ส่วนอีกเทอมหนึ่งว่างไว้ไม่มีเกรดซึ่งตอนนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ย ที่เห็นก็ที่ผมเอามามาดูเนาะก็เห็นกัน ก็คิดคิดว่า
เกรียง
ข้อมูลเนี่ยเราเราถ้าจะถามว่าท่านจบไหมอะไรเงี้ยผมว่าต้องถามท่านเกรียงไกรเองนะแต่ว่าถามที่ทะเบียนถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือไม่จบ แต่เคยมีชื่อเกรียงไกรเพชรแก้วมาเรียนจริงครับแล้วก็เรียนมีผลการเรียนแค่ห้าเทอม
แล้วเกรียงไกรเพชรแก้วนี่คือใช่เจ้าคุณอลงกตไหมฮะ
นี่ผมตอบไม่ได้เลยครับเพราะว่าผมไม่รู้ข้อมูลนะถ้าตอบไปแล้วมันจะ ตัวแบบ มันเหมือนแบบ ข้อมูลเนี่ยผมไม่มีว่าคนเดียวกันไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าข้อมูลที่จริงผมว่าเขาเปลี่ยนชื่อตอนไหนเปลี่ยนชื่อจริงไหมอะไรเงี้ยผมว่าที่สำนักทะเบียน เพราะว่าพวกนี้การเปลี่ยนชื่อน่าจะมีแต่ถามว่าคนชื่อนี้มีไหมที่นี่มีที่มาเรียนเนาะครับเกรียงไกรเพชรแก้ว
อืม
แต่ดูแต่ดูดูแล้วน่าจะเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่า
ระหว่าง
อืมผมขนาดเพื่อนรุ่นเขายังบอกไม่มั่นใจเลยครับ
เหรอฮะ
ครับ
อืม
ไม่มั่นใจแต่ถ้าบอกว่าเกรียงไกรเพชรแก้วถ้าชื่อแล้วไปเปลี่ยนเนาะอะไร เกรียงไกรเพชรแก้วมีอยู่นี่จริงเพื่อนร่วมรุ่นบอกมีชื่อนี้แต่ถามว่า ท่านเราลงบอกไหม ผมก็ไม่มั่นใจเพราะว่าตั้งแต่
อืม
จบ ที่พวกเอ่อที่เรียนด้วยการจบไปก็ไม่เคยติดต่อกันเลยครับ หายไปเลยไม่มาอีกทำกิจกรรมอะไรทุกอย่าง
แล้วระยะหลังๆนี่เห็นพระอลงกตนี่มาทำกิจกรรมที่ที่ราชมงคล
ใช่ ใช่ครับก็สืบเนื่องจากปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะช่วงนั้นผมไปเรียนต่อพอดีนะเรียนปริญญาโท สี่สิบนะเป็นต้นมา เอ่อช่วงนั้นโรคเอดส์ระบาด แล้วทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยต้องการให้นักศึกษาเนี่ยมีจิตสำนึก ในการดูแลสังคมหรือการอยู่ร่วมกับผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับก็เลยหาวิทยากรที่จะมาบรรยายเรื่องนี้นะซึ่งทางวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยท่านมีดูแลเรื่องโรคเอดส์ทางมหาวิทยาลัยเองก็ช่วงนั้น มีอาจารย์นะที่เกษียณแล้วประสานไปที่วัดท่านดีใจมากท่านตอบมาเป็นวิทยากรให้ ซึ่งการมาบรรยายปีแรกเนี่ย เเรา ใช้เงินหรือจ่ายเงินเนี่ยเป็นค่าวิทยากรเป็นหลักร้อยไม่ช่วงก่อนเบิกได้ไม่เยอะนะครับท่านก็มาบรรยายให้ หลังจากนั้นมา กิจกรรมต่างๆก็ต่อเนื่องมาทุกปีนะครับแต่มาแต่ละครั้งท่านไม่เคยพูดถึงว่าท่านจบที่นี่ นะครับอาจารย์คนเริ่มแรกก็ไม่ทราบ ไม่มีใครทราบเพื่อนรุ่นมาเจอหน้าก็ไม่มีใครรู้ ท่านไม่ได้บอก
แต่
จริงแค่อย่างนี้ไม่ไม่ไม่รู้
แต่โครงการนี้ทำมาอย่างต่อเนื่องทุกปี
ต่อเนื่องยี่สิบแปดปีแล้วตั้งแต่ปีสี่สิบปีหกแปดต่อเนื่องทุกปีครับ
ครับ
ครับแล้ว
ครั้งล่าสุดนี่ก็คือเดือนกุมภาพันธ์
ถูกต้องครับเดือนกุมใช่กุมภาพันธ์สองห้าหกแปดแล้วก็
สองห้าหกแปด อืม
เอ่อ เราจะประสานท่านมาบรรยายในช่วงประมาณนี้ทุกปีนะครับปีมาหนึ่งครั้งครับ
ครับ
ครับ
อืมก็คือก่อนบรรยายเนี่ย ภาคเช้าเนี่ยก็จะออกรับบิณฑบาต
ใช่ ภาคเช้าเนี่ยเป็นเป็นท่าน จะลงไปโปรดญาติโยม
ครับ
นะครับตามตลาดต่างๆเป็น
ครับ
กิจวัตรของของท่านอยู่แล้วนะครับ
อืม
ไป พบญาติโยมต่างๆนะครับแล้วก็ ร่วมทำบุญอาจจะมีอาหารต่างๆเนี่ยซึ่งปีๆเนี่ยค่อนข้างเยอะพวกอาหารพวกอาหารสดต่างๆเนี่ยซึ่ง ประมาณ สองพันรถสิบล้อในบางปีค่อนข้างเยอะ
ครับ
ครับที่เอาไปร่วมบริจาค
โอ้นี่แสดงว่ามาต่อเนื่องยี่สิบแปดปีนี่
ยี่สิบแปดปีครับ
ก็ไม่มีใครทราบเลยว่า
ไม่มีครับ
ท่านเป็นศิษย์เก่าหรือไม่
ใช่เพราะท่าน ไม่มีใครทราบนะผมเองก็ไม่ทราบผมอยู่นี่มาปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
ครับ
นะครับแล้วก็ไปเรียนสี่ปีกลับมา แล้วก็ได้สอบถามทางอาจารย์อย่างที่บอกนะอาจารย์ที่เริ่มโครงการเขาก็ไม่ทราบ อาจารย์เก่าๆก็ไม่ทราบเพื่อนรุ่นก็ยังไม่ทราบเลยผมก็เลยไม่มีข้อมูลว่าจะ เป็นยังไงนะผมไม่รู้ผมยังไม่มั่นใจว่า คนเดียวกันไหมเคยเรียนที่นี่ไหมอะไรผมไม่มีข้อมูล
แต่ในระเบียนนักศึกษาเนี่ยก็คือมีชื่อของเกรียงไกร
มีชื่อเกรียงไกรมีครับเกรียงไกรมี
อ่าฮะ ในระเบียนนักศึกษาเนี่ยมีชื่อเกรียงไกรเกรดอะไรมีครบหมด
ใช่ครับ มีครบครับ
อืมเขาบอกที่มาของนักศึกษาคนนี้ไหมว่ามาจากจังหวัดไหนอะไรอย่างนี้
มีมาจากขอนแก่น
เป็นขอนแก่น
คนขอนแก่นนะครับจังหวัดนั่น
อืม ครับ
เพราะว่าในในที่สื่อเห็นในในภาพที่ออกไปเนาะก็มีภาพถ่ายร่วมกันแล้วก็เขาบอกว่าคนนี้มาจากไหนอะไรเงี้ยตอนนั้นมาจากทั่วประเทศนะที่มาเรียน
ครับ
ก็มีขอนแก่นครับ
ครับ
จริงๆถ้าผมเป็นศิษย์เก่าเนี่ยผมจะพูดนะว่าผมเคยเรียนที่นี่มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ใช่ครับ
คือธรรมดานะผมนะเวลาไปเจอ